เกิดมาหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องชดใช้กรรม เจริญพรท่านผู้ใคร่ทำสัมมาปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ปฏิสันถาน มีญาติโยมซึ่งนับถือศาสนาคริสต์ มาคุยกับอาตมา เขาบอกว่าผมเป็นคริสต์ ผมไม่ได้เป็นพุทธ ผมไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่ผมได้หลักการจากหลวงพ่อไป แล้วก็สวดมนต์เพราะมันจนแต้มแล้ว มันจนตรอกแล้ว จนประตูแล้วไปทางไหนก็ไม่ได้ ผมมันเข้าตาแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ซึ่งต่อมาเขาก็ตำป้ายดีมาถวาย มีสีเหลือง แล้วก็มีตัวหนังสือไทยอยู่สองข้างเขียนว่า อยู่เย็นเป็นสุข มีชื่ออาตมาด้วย และเอามาถวายเป็นป้ายเพื่อเอาไว้แจกคนอื่นเข้าบ้าง นี่เขาเป็นคริสต์นะ เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา แต่ก็โดยปริยาย แล้วก็เอาป้ายดีมาให้เวลาเปิดร้านใหม่ เราก็ให้เขาไป บางทีขายไม่ดีพอเอาป้ายดีไปแขวนใครเข้ามาเห็นข้าวโอ้ยดีอยู่เย็นเป็นสุข ปากคนเราเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ พูดดีเสียอย่างเดียวมันก็ดีหมด ก็เลยได้ป้ายดีของคริสต์มาเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ของชาวพุทธมาถวายหรอก สายสัมพันธ์ของกฎแห่งกรรม ป้ายนี้ เขาก็ออกแบบมาเสร็จสรรพเลย เขาบอกหลวงพ่อครับ ผมได้ของดีจากหลวงพ่อไป ที่สอนผมสวดมนต์ไหว้พระ หนี้สินหมดเลยไม่ต้องเป็นหนี้ใครอีกต่อไป แล้วก็ทำงานดี ลูก3 คนตั้งใจเรียนหนังสือดีโดยไม่ต้องอบรมไม่ต้องว่ากล่าวลูกอีกต่อไป และลูกก็กลับมาสอนผมเสียอีก ลูกเขาก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงผม ผมจะตั้งใจเรียนให้จบปริญญาเอกให้ได้ บัดนี้เขาสำเร็จปริญญาตรีกำลังเรียนต่อปริญญาโทแล้ว จะเชื่อหรือไม่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาทำตัวอย่างได้ผลมาอย่างนี้ บางคนยากจนมากก็สามารถเป็นคนดีได้ อาตมาบอกว่า ยากดีมีจนสตาร์ทจิตให้มันสูงขึ้น ทำจิตใจให้สูงขึ้น เดี๋ยวจะไปพบคนสูงๆด้วยกัน มันเป็นสายสัมพันธ์ของกฎแห่งกรรมจากการกระทำที่มีความหมายไม่ใช่น้อย อานิสงส์ของการแผ่เมตตา มีหลายเรื่องที่อยากจะยกตัวอย่างให้ท่านฟัง มีหลายเรื่องหลายอย่างด้วยกัน นี่แหละขอเจริญพรญาติโยม ผู้ที่ทำกรรมฐาน ขอให้ทำจริงๆ ทำแล้วขอให้แผ่เมตตาออกไป อย่าไปแผ่อกุศลกรรมแก่คนอื่น อย่าเอาความชั่วไปให้เขาเลย เอาความดีไปให้เขาเถอะ เราก็ดีโดยพฤติกรรม แสดงออกจากจิตใจเรานี่ ให้เราอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีอิจฉาริษยาเขาแต่ประการใดแล้ว เราก็จะได้ความสุขก่อนคนอื่นเขานะ ได้ความสุขก่อนคนอื่นแน่นอน อันนี้ก็เป็นบทความสำคัญอันหนึ่ง ขอฝากญาติโยมไว้ที่นี้ด้วย มันมีประโยชน์ไม่ใช่น้อย นี่แหละแผ่เมตตาสำคัญ และเราสามารถแผ่ไปไกลๆก็ได้ เมื่อสักครู่นี้มีเด็กคนหนึ่ง เอาของมาถวายตั้งมากมาย จะไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา ตอนแรกเขาบอกว่า เขาไปขอวีซ่าเพื่อจะไปเรียนต่อที่สหรัฐ ไม่ยอมออกวีซ่าให้ อาตมาก็บอกเขาว่าให้สวดพุทธคุณสิ แล้วลองไปขอวีซ่าใหม่ เด็กคนนี้ เขาจะเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา แต่ฝรั่งไม่ยอมให้ไป นี่พยานมาเมื่อตะกี้นี้เอง กลับมาจากสหรัฐอเมริกาพักอยู่1 เดือน ตอนนั้นหลวงพ่อบอกให้สวด แล้วก็สวดพุทธคุณพาหุงมหากา แล้วหลวงพ่อจะแผ่เมตตาให้ แล้วไปใหม่สิ จะออกวีซ่าให้ไหม เขาไปกับเพื่อนกันตั้งหลายคน คนอื่นไม่ผ่าน แต่หนูคนนี้ฝรั่งโอเค ทำให้เรียบร้อย ฝรั่งมันจำไม่ได้หรืออย่างไรก็ไม่รู้ ก็เลยไปเรียนต่อได้ที่สหรัฐอเมริกา บัดนี้เรียนเก่งแล้ว อยู่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้กลับมาเยี่ยมแม่ มหาวิทยาลัยปิด1 เดือน อาตมาก็ถามว่า เรียนเป็นอย่างไรบ้างล่ะหนู เขาบอกเดือนแรกหนักหน่อย ภาษาไม่เก่ง แต่บัดนี้เก่งแล้ว เก่งภาษา สวดมนต์ภาวนา แล้วก็ตั้งใจเรียน ทำสิ่งใดต้องตั้งใจจริง อาตมาบอกท่านทั้งหลายแล้วยังไงว่า ทำอะไรต้องทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความเคารพ ทำด้วยจิตสงบ ทำด้วยความถูกต้อง ทำด้วยเหตุด้วยผล ตั้งสติปัญญากรรมฐานก่อนค่อยดำเนินงาน รับรองไม่เสียหายแต่ประการใดเลย ขอเจริญพรอย่างนั้น บางคนไม่ทำอย่างนี้ก็แล้วไป อีกคนหนึ่งไปเรียนอยู่ที่กรุงปารีส ฝรั่งเศส ลูกของท่านอดีตอธิบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน อาตมาเดินทางไปยุโรป5ประเทศ ก็ไปเจอลูกสาวเขาที่ลอนดอน ไปต่อปริญญาโท ปริญญาเอก ตอนนี้เรียนไปถึงปริญญาเอกแล้ว ไปเสียเวลาเสียหลายเดือน อาตมาเดินทางไปก็เจอที่กรุงลอนดอน ก็ถามว่าหนูไปเรียนทำไมไม่จบสักทีล่ะ จะมัวไปเที่ยวอยู่ทำไมล่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะ หลวงพ่อจะแผ่เมตตาให้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาจบแล้ว จะกลับมาแล้ว เห็นไหม มันมีประโยชน์นะหนู มันสวดมนต์พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นี่คือลูกสาว เขาบัดนี้เป็นด็อกเตอร์จะกลับมาสิ้นปีนี้ แล้วได้มีโอกาสทำงานอะไร ทำงานบริษัท หรือว่าทำงานในมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสใช้ประสบการณ์ด้วย นี่แหละประโยชน์มากในการแผ่เมตตา อันนี้มันมีความหมายอย่างนั้น อีกคนหนึ่งที่โคกสำโรง ขายของขายยาเภสัช มีลูกสาวคนเดียว เขาก็ไม่ยอมให้ไป อาตมาก็บอกว่า ให้ไปเถอะ เหงาเฮงขึ้นแล้ว หนูตั้งใจเชื่อหลวงพ่อ สวดมนต์นะ บัดนี้จะจบใหม่อีกแล้ว ปริญญาเอกนะ ขณะที่เรียนก็ทำงานมหาวิทยาลัยได้เงินทองด้วย แม่ไม่ต้องส่งเลย หางานทำเอง ทำงานในมหาวิทยาลัยได้เงินเดือนด้วย ฝรั่งก็โอเคได้ประสบการณ์ แก้ปัญหาด้วย เรียนด้วย แล้วก็ยังได้ความเชี่ยวชาญ ความชำนาญการด้วย เมื่อ2 วันเขามาเยี่ยม กลับไปเรียนต่อคราวนี้ ได้เตรียมตัวทำวิทยานิพนธ์ ส่งเรียนเรียบร้อยก็กลับมา จบปริญญาเอกแล้ว ก็จะกลับมาเมืองไทยหลักที่ต้องทำในการเจริญกรรมฐาน นี่แหละท่านทั้งหลาย เจริญกรรมฐานมันมีประโยชน์ ไม่ใช่ว่ามานั่งกันไปสวรรค์นิพพาน ไปบวชชีพราหมณ์กันแบบนั้น แล้วกลับมาก็มานั่งสอนผัวกันตามบ้าน มันคงจะเป็นไปได้ยาก ทำอะไรก็ทำให้มีความจริงใจ อาตมาถึงเน้นว่า ทำด้วยความตั้งใจได้ไหม ทำด้วยความเคารพ เรื่องนี้พูดมานานแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ เคารพตัวเอง พูดแล้วต้องทำ อย่าให้ตัวเองต้องละหลวมหลาะแหละเหลวไหล เป็นมนุษย์บุรุษโคมลอย พูดแล้วสับปรับ ตรงนี้ไม่เคารพตัวเองเลยนะ นี่ข้อที่หนึ่ง 2. ต้องเคารพต่อพ่อแม่ด้วย อย่าบังอาจต่อพ่อแม่นะ อย่าเถียงพ่อเถียงแม่แต่ประการใด และต้องเคารพครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณด้วย เมื่อไปเมืองไหนก็ต้องไปเคารพเมืองนั้น จะเป็นสถานที่หรือสำนักงานก็ได้ อันนี้หลักของเราจะต้องทำ เมื่อเคารพแล้วจิตของเราก็จะสงบ 3. ทำด้วยความถูกต้อง และต้องทำด้วยความจริงใจ ตั้งใจ แล้วก็ทำด้วยสติปัญญาของตนเอง มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบชัดเจน ทำให้ได้อานิสงส์สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการ ก็ได้จากการเจริญพระกรรมฐานนี่เอง กฎแห่งกรรมเป็นผลจากการกระทำของตน การกระทำเช่นนี้ทำให้ได้ผลได้อานิสงส์สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ นั่นเป็นกฎแห่งกรรมจากการกระทำของเราทุกคน บางคนก็ไม่เอาแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง อย่างเช่นผู้ที่ไปเข้าโรงเรียนในอำเภอ ผู้ตรวจราชการท้องถิ่น สระบุรีนี่เอง เขาก็บอกว่า หลวงพ่อ ผมคงจะสอบไม่ได้ มีโอกาสสอบอีกครั้งเดียวเพราะอายุมันเกิน ก็บอกว่า เอาละ เดี๋ยวจะให้เป็นนายอำเภอ ก็ให้นั่งกรรมฐานเข้า ตั้งสติเข้า กำหนดคิดหนอ คิดหนอ แล้วก็เขียนออกมา บัดนี้บรรจุเป็นนายอำเภอไปแล้วนี่ จบโรงเรียนในอำเภอไปแล้ว ได้10 คนเลย แล้วบัดนี้ก็บรรจุเป็นนายอำเภอทั้ง10 คนเลย คนเหล่านี้คือผู้นั่งกรรมฐานทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปยัดเขาได้ เขียนพฤตินัยออกมา วิธีการปฏิบัติราชการ เขาไม่ได้ดูหนังสือเลยนะ แต่ใช้วิธีพฤตินัย ใช้วิธีเขียน เขาให้เขียนวิธีปฏิบัติราชการ ก็เลยสอบเข้าโรงเรียนในอำเภอได้ ข้าราชการปลัดอำเภอ ผู้ตรวจราชการท้องถิ่น ถ้ามีเหตุผลที่จะสอบโรงเรียนในอำเภอได้ เขาก็เปิดสอบทั่วประเทศ มีคนสอบเป็นจำนวนพันๆคน แต่เอาไม่กี่คน จะไปได้ทุกคนหรือ ปีที่แล้วมีผู้ผ่านบรรจุเป็นนายอำเภอภาคอีสานบ้าง มาภาคกลางบ้าง แล้วก็อยู่ในกรุงเทพบ้าง ก็ได้สำเร็จสมความปรารถนามาแล้ว อีกประการหนึ่ง ขอเจริญพรให้ทราบ เจริญกรรมฐานแก้กรรมไปในตัวได้อย่างไร เพราะฉะนั้น การเจริญพระกรรมฐานเป็นการแก้กรรมไปในตัวอย่างไร ลำลึกชาติของชีวิตเราได้ ชีวิตนี้มันคืออะไร ขอให้ทำจริง เดินจงกรมยืนหนอ5 ครั้งให้ได้ บางคนทำไม่ได้ ยืนคือตั้งสติ จิตผ่านจากยืนศีรษะลงไปปลายเท้า ปลายเท้าขึ้นบนศีรษะ เอาสติตามไปให้มันทัน เราก็จะได้รู้จังหวะ และการทำก็จะได้ผล สมคาดปรารถนา และเราดูตัวเราอ่านออกบอกได้ ถ้าเห็นคนเดินมา ก็ศีรษะลงปลายเท้า และปลายเท้าขึ้นศีรษะอย่างนั้น จะได้ทายได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้จะมาทำอะไร ต้องการอะไร และข้างในเป็นโรคอะไร คนนี้มีนิสัยอย่างไร จะคบค้าสมาคมได้ไหม นั่นมันก็เข้าหลักของเรา คนพาลได้ผิด คบบัณฑิตได้ผล คบคนชั่วทำตัวให้อับจน คบคนดีมีผลจนวันตาย เมาเพศจะหมดค่า เมาสุราหมดความสำคัญ เมาการพนันหมดตัว เมาเพื่อนชั่วหมดดี มันมีประโยชน์ในการทำงาน มีประโยชน์มากนะ รู้นิสัยและความคิดคนอื่นได้ กำหนดเห็นหนอ มันไม่ใช่ว่าเห็นคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เห็นด้วยปัญญา เวลากำหนดเห็นท่านจะต้องส่งกระแสจิตออกจากหน้าผาก จุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นที่รวมประสาทส่งออกไป เห็นคนเดินมา ถ้าเราเคยทำได้แล้ว เมื่อเห็นปั๊บ มันก็อ่านออก บอกได้ ใช้เป็นแล้ว อ่านคนออก รู้วาระจิตของคน นิสัยแบบนี้คบไม่ได้ เห็นยิ้มเข้ามาหาเราก็รู้เลยว่าเป็นมิตร ตอนกู้ เป็นศัตรู ตอนทวง จะมาขอยืมเงินเรา ก็อย่าไปให้มัน จะออกมาอย่างนี้ ท่านจะมีประโยชน์ในการทำงาน เห็นหนอด้วยปัญญา เห็นหนอ เห็นด้วยปัญญา เสียงหนอฟังด้วยปัญญา ถ้าท่านมีสติกำหนดได้ จะรู้ว่าเสียงที่มันพูดมันโกหก เราก็ได้จับได้ ไม่ผิดเลย บางทีมาพูดแบบขึ้นห้วยลงเขาเลย จะพูดให้เราเชื่อ เชื่อไม่ได้ เสียงมันที่พูดกับหูเรามันต่างกัน อย่าเอามาไว้ในหูเรา มันคนละอันกัน เราไม่รับมัน มันด่าเรา มันก็กลับไปหาตัวมัน อย่าไปสนใจ มันจะเสียเวลาในการทำงานของท่าน เห็นด้วยปัญญาจะมีประโยชน์มาก ว่าคนนี้คบได้ไหม ร่วมงานกันได้ไหม เข้าหุ้นกันได้ไหม ท่านจะรู้ขึ้นมาลึกซึ้ง แต่ต้องทำบ่อยๆ ทำย้ำๆ ทำซ้ำๆซากๆ ถ้าจิตของท่านสงบเมื่อใด ท่านก็จะได้ผลเมื่อนั้น ว่าคนนี้มีนิสัยอย่างนี้ รูปร่างสวยอย่างนี้ คบไม่ได้ คบแล้วมันเสียหาย มันจะออกมาอย่างนี้ เห็นหนอ อ๋อ คนนี้เข้าไปสัมผัสจิต สติมันบอกว่าคนนี้กำลังจะมีชู้ คนนี้กำลังเป็นศัตรู ที่ยิ้มมาเนี่ย จะมาฆ่าเรา ยิ้มมาจะมาหลอกลวงเรา ต้องทำบ่อยๆ และตั้งใจจริง ถ้าท่านเป็นผู้บังคับบัญชา หรือข้าราชการ จะมีประโยชน์มาก ประโยชน์ที่ได้ประสบการณ์มา อย่างเช่นผู้อำนวยการมีประสบการณ์มามาก ท่านจะอ่านคนออกแน่ๆ เพราะว่ามีประสบการณ์กับครูอาจารย์ไม่ใช่แค่100-200 คน แต่เป็นพันๆคน เช่นผอ.โรงเรียนเป็นต้น ไม่ใช่ประสบการณ์แค่คนสองคนนะ ปัญหามันมีมากเหลือเกินสำหรับข้าราชการครู และเราก็มีหน่วยงานมาก มันก็มีปัญหามาก เราจึงควรตั้งสติไว้แก้ไขปัญหา จะได้เป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม ตลอดทั้งประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย จะมีประโยชน์ไม่ใช่น้อย ขอฝากไว้ ถ้าหากท่านทำได้ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน จะได้รู้กฎแห่งกรรมว่า การกระทำนั้นเป็นอย่างไร ถูกต้องหรือไม่ ประการที่สองท่านจะได้ตำราเอาไปดูลูกท่าน ลูกท่านคนนี้จะเรียนแพทย์หรือหมอ หรือว่าเรียนเป็นอัยการ หรือเป็นผู้พิพากษา ก็คงไม่ผิด จะไม่เสียจังหวะลูกของเราด้วย ที่พูดเนี่ย การทำเรายังน้อย ก็ขอให้ไปติดต่อทำซ้ำๆซากๆทำบ่อยๆเข้า ไม่ใช่ว่าเรียนม.1 ถึงม.6 เรียนปีเดียวมันก็จบหรือ แล้วเราก็มานั่งกรรมฐานกันแค่ 2-3 ชั่วโมง มันจะได้ผลหรือ ต้องทำบ่อยๆ กลับไปสำนักงาน กลับไปรับราชการ หรือจะไปบ้านเคหสถานของท่านก็ต้องกำหนด เพราะลมหายใจมันมีอยู่แล้ว ก็ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจ ทำอะไรก็ทำช้าๆ หายใจยาวๆ ท่านจะได้มีสติคิด มีสติแก้ไขปัญหา มีปัญญาไว้ช่วยเหลือตัวเอง เพื่อแก้ปัญหาให้หมดไป คือทุกข์นั่นเอง ออกมาโดยวิธีนี้เป็นต้น หากนอกเหนือจากนั้น คนเราจิตมันไม่สงบหรอก ทำได้ยากมาก ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเลย แต่ก็จะต้องฝึก ท่านทั้งหลายเอ๋ย แข่งเรือแข่งแพพอจะแข่งกันได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้จริงๆ แต่อยากจะเจริญพรถามท่านว่า ท่านมีแรงแข่งเรือแข่งแพได้ แข่งบุญวาสนาไม่ได้ แต่ก็อยากจะถามว่า พายเรือเป็นไหม เคยฝึกพายเรือหรือเปล่า ไม่เคยฝึกพายเลย อย่างนี้ท่านจะไปแข่งได้หรือ ถึงจะมีแรงก็จ้ำล่ม แค่ลงเรือก็ล่มแล้ว เพราะไม่เคยลงเรือ ไม่เคยพายเรือ ต้องฝึก ของทุกอย่างต้องฝึก มันฝึกฝนจนชำนาญ ตัวอย่างท่านไปรับราชการไม่เคยฝึกงาน แล้วงานท่านจะเดินได้อย่างไร ต้องฝึกงานทั้งนั้น ต้องใช้ประสบการณ์กับงานที่ทำ ท่านถึงจะเชี่ยวชาญชำนาญการ เป็นอาจารย์เอกประจำตัวท่าน ถ้าหากท่านไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญการแล้ว ไหนเลยงานที่ทำนั้นมันจะได้ผลเล่า มันจะได้ประโยชน์อันใด เห็นพูดกันเยอะตั้งแต่โบราณว่า แข่งเรือแข่งแพแข่งได้ แข่งบุญวาสนาไม่ได้ แข่งเรือแข่งแพนั้นแข่งยากนะ พายเรือไม่เป็น จะไปแข่งได้หรือ ต้องพายเรือเป็น ต้องฝึกต้องซ้อม หัดจ้ำเรือต้องซ้อมแล้วซ้อมอีก กว่าจะเอาชนะเขาได้ ไม่ใช่พายเรือเป็น พายแล้วเอาชนะเขาได้นะ ต้องฝึกต้องหัดต้องปฏิบัติ ต้องหัดให้เชี่ยวชาญ ต้องซ้อมแล้วซ้อมอีก การฝึกจิตนั้นก็ต้องซ้อมจิตเช่นเดียวกัน ต้องกำหนดทุกวันทุกเวลา งานนั้นก็จะได้เดินไปด้วยดี จะได้มีปัญญาเป็นต้น นี่ขอฝากญาติโยมด้วย ทำดีดันไปในทางดี ทำชั่วดันเราไปทางชั่ว อีกประการหนึ่ง ที่มันเป็นที่พึ่งของเราด้วยกฎแห่งกรรม อย่างนี้ อาตมาขอเสนอกฎแห่งกรรมว่า กฎแปลว่าดัน กรรมแปลว่าการกระทำ ทำดีมันก็ดันให้เราไปดี ให้จงได้ ทำไม่ดีทำชั่ว มันก็ดันเราไปทางชั่ว เอาตัวไม่รอด กฎนี่แหละแปลว่าดัน แปลอย่างนี้ เรียกว่ากฎแห่งกรรม ก็ขอเจริญพร ขอเสนอแนะ เราเอาวิถีชีวิตมาวิจัย ผลแห่งกรรมจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เช่น ปาณาติบาต ถ้าเราติดตัวเรามา 60% ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่รู้จักแก้ไขปัญหาแล้วนั้น รับรองว่าท่านต้องเป็นอัมพาต เอาปูนหมายหัวไว้ก่อน เป็นอัมพาตต้องผ่าโน่นผ่านี่ตลอดรายการ ต้องสายระโยงอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าว่ากฎแห่งกรรมปาณาติบาตติดมา 60% ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ ถ้าท่านเจริญกรรมฐานมันจะเบาบางลงไปผลของกรรม ยกตัวอย่างอาตมานี่เอง ถ้าไม่ได้ฝึกไว้ เราจะรู้หรือว่า รถจะชนอาตมาคอหัก เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2521 เวลาเที่ยง 45 อาตมารู้ล่วงหน้าตั้งแต่6 เดือน และก็เป็นความจริงเลย ถึงวันที่ 14 ตุลา รถก็ชนที่หลังตลาดปากบาง คอพับไปเลยนะ นี่แหละเวรกรรมตามสนองเรา ทั้งที่เราเจริญกรรมฐานแล้ว ก็ยังติดตามกรรมมาจนได้ ต้องใช้กรรมทั้งนั้น ไม่ต้องปฏิเสธทุกข้อหา ผลกรรมของพระโมคคัลลานะ นับประสาอะไรกับเราซึ่งเป็นปุถุชนคนธรรมดา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านยังได้รับกรรมเลยนะ พระโมคคัลลานะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังต้องให้โจรมันมาทุบให้กระดูกแตกก่อน พระโมคคัลลานะไปทำกรรมเข้าไว้ เอาพ่อไปทุบ ไปเชื่อเมียว่าพ่อแก่แล้วไม่มีประโยชน์ ก็เอาไปทิ้ง เอาไปทุบให้ตายอย่างนี้เป็นต้น โดยการปลอมเป็นโจร แล้วก็ทุบพ่อ พ่อก็บอกว่าโจรเอ๋ย เราแก่แล้วทุบเราเถอะ ทุบให้ตายไปเลย แต่ขอบิณฑบาตเถอะอย่าทุบลูกเรา ลูกเราไปถ่ายอุจจาระในป่า ยังไม่มา เขายังหนุ่มอยู่ อย่าไปฆ่าเขาเลย ฆ่าเราเถอะ โจรนั้นก็คือ โมคคัลลานะ ก็เลยเสียใจว่า แม้แต่พ่อจะแก่ขนาดไหน ก็ยังรักลูกตลอดเวลา ตายแทนลูกได้ ก็ไม่ทุบพ่อ แล้วก็วิ่งเข้าไปในป่า ก็ไปล้างหน้าล้างตา เพื่อไม่ให้พ่อจำได้ แกล้งทำเป็นว่าถ่ายอุจจาระกลับมาแล้ว พ่อก็ปวดร้าวทั้งตัวทั้งร่าง ก็พาพ่อกลับบ้าน แต่พ่อก็ไม่สามารถทนเวทนาได้ ก็ตายเพราะลูกทุบนี่แหละเป็นต้นเหตุ มาในชาติต่อมา เมื่อพระโมคคัลลาบวชเป็นพระอรหันต์แล้วโจรก็ต้องมาทุบพระโมคคัลลาบ้าง โจรนั้นก็คือบิดาของท่านเอง นี่เห็นไหม แม้เป็นพระอรหันต์ยังต้องรับกรรม รับเวร ไม่จำเป็นต้องเป็นคนธรรมดานะ ผลกรรมของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็รับกรรมนะ รับกรรมอย่างไรท่านรู้ไหม ตอนที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นโคบาล เอาวัวไปเลี้ยง แล้วก็ไล่โคไปแดดเปรี้ยงๆร้อนจัด วัวก็น้ำลายไหลยืดหิวน้ำ จะกินน้ำในหนอง แต่ในหนองนั้นน้ำมันขุ่น หนองนั้นเป็นตม ขุ่น เพราะ น้ำมันจะแห้งแล้ว โคบาลก็ตีไม่ให้กินน้ำ จะให้ไปกินหนองน้ำที่ใสข้างหน้า จึงตีไม่ให้กินด้วยเจตนาดี อยากให้ไปกินน้ำใสนั่นเอง ตอนโคบาลมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์กระหายน้ำอย่างหนัก ก็ให้พระอานนท์ไปหาน้ำมาให้เสวยหน่อย พระอานนท์ก็กราบทูลว่าน้ำเนี่ยมันขุ่นมากนะพระเจ้าค่ะ ต้องเสด็จไปข้างหน้าโน้น จึงจะมีน้ำใสสะอาด นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย นับประสาอะไรกับคนธรรมดา แม้แต่พระพุทธเจ้ายังต้องมีเวร มีกรรม แล้วเราจะเป็นแค่ไหนล่ะ